สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับทิชนัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเฉลยการบ้านกันก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันได้แก่วันอะไรบ้าง คำตอบคือมีเจ็ดวันได้แก่วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ค่ะ ข้อที่สองค่ะ วันแรกของสัปดาห์เป็นวันอะไรคะ วันอาทิตย์ค่ะ ข้อสามถ้าวันนี้เป็นวันอังคาร พรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะ คำตอบนะคะก็คือวันพุธค่ะ ข้อที่สี่ ถ้าวันนี้เป็นวันศุกร์ เมื่อวานเป็นวันอะไรคะ คำตอบค่ะ วันพฤหัสบดีค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เดือนเมษายนเป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ คำตอบคือเดือนที่สี่ค่ะ ข้อหก เดือนกรกฎาคมมีกี่วันคะ สามสิบเอ็ด วันนั่นเองค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ถ้าเดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายน อีกสี่เดือนจะเป็นเดือนอะไรคะ คำตอบคือเดือนตุลาคมค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ถ้าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม เดือนที่แล้วเป็นเดือนอะไรคะ คำตอบคือเดือนกรกฎาคมค่ะ ข้อที่เก้านะคะ เดือนสุดท้ายของปีเป็นเดือนอะไรคะ คำตอบคือเดือนธันวาคมค่ะ ข้อสิบ เดือนตุลาคมอยู่ระหว่างเดือนอะไรกับเดือนอะไรคะ คำตอบคือเดือนกันยายนกับเดือนพฤศจิกายนค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ จงเขียนชื่อเดือนเรียงตามลำดับเดือนที่สี่ถึงเดือนที่แปดค่ะ คำตอบก็คือเดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน เดือนกรกฎาคม และเดือนสิงหาคมค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ เดือนที่มีจำนวนวันน้อยที่สุดเป็นเดือนอะไรคะ คำตอบคือเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ มาดูกันที่หน้าต่อไปนะคะ เขียนชื่อเดือนเรียงลำดับให้ถูกต้องค่ะ เดือนที่หนึ่งก็คือ มกราคม สอง เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ สาม เดือนมีนาคม สี่ เดือนเมษายน ห้า เดือนพฤษภาคม หก เดือนมิถุนายน เจ็ด เดือนกรกฎาคม แปด เดือนสิงหาคม เก้า เดือนกันยายน สิบ เดือนตุลาคม สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน และ สิบสอง คือเดือนธันวาคมค่ะ ต่อมานะคะ ดูปฏิทินแล้วตอบคำถามค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาดูเฉลยกันได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ปฏิทินนี้เป็นของเดือนอะไรคะ คำตอบคือเดือนสิงหาคมค่ะ ข้อสอง เดือนนี้มีวันอาทิตย์กี่วันคะ คำตอบก็คือสี่วัน ข้อสาม วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมตรงกับวันอะไรคะ คำตอบคือวันเสาร์ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เดือนนี้มีกี่วันคะ คำตอบคือสามสิบเอ็ดวันค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ วันที่สิบสองสิงหาคมตรงกับวันสำคัญอะไรคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่หกนะคะ วันศุกร์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ สามสิบ สิงหาคมค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมตรงกับวันอะไรคะ คำตอบคือวันพฤหัสบดีค่ะ ข้อแปดค่ะ ถ้าโรงเรียนมีการแข่งขันกีฬาสีตั้งแต่วันที่ห้า ถึงวันที่เก้าสิงหาคม โรงเรียนมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมดกี่วันคะ คำตอบคือห้าวันนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ถ้าวันนี้เป็นวันที่สิบแปดสิงหาคม อีกสองวันเป็นวันที่เท่าไหร่ และตรงกับวันอะไรคะ คำตอบคือวันที่ยี่สิบสิงหาคม ตรงกับวันอังคารค่ะ ข้อที่สิบค่ะ คุณพ่อไปต่างจังหวัดสี่วัน โดยไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม คุณพ่อจะกลับเมื่อไหร่คะ คำตอบก็คือ หนึ่ง กันยายนนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนทำการบ้านได้ถูกต้องบ้างคะ ตบมือให้ตัวเองดังๆได้เลยนะคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนกันในเรื่องของการคูณค่ะ เด็กๆยังจำเรื่องของการคูณได้อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนกันอีกหนึ่งรอบเลยค่ะ ผลส้มแปดกอง กองละสองผล มีส้มทั้งหมดกี่ผลคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องพิจารณาส้มแปดกอง กองละสองผลค่ะ จะได้จำนวนส้มทั้งหมด มีวิธีการหาดังนี้เลยค่ะ ส้มแปดกอง กองละสองผลค่ะ สามารถเขียนในรูปแบบการบวกก็คือ สอง บวกกันแปดครั้ง เขียนในรูปแบบการคูณก็คือ แปดคูณสองค่ะ โดย แปด นะคะ ก็คือจำนวนกลุ่มค่ะ ส่วน สอง ก็คือจำนวนของในแต่ละกลุ่มนั่นเองค่ะ สำหรับคำตอบนะคะ ก็คือ แปดคูณสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดคูณสอง เท่ากับ สิบหก ดังนั้นนะคะ สิบหก ก็คือผลคูณนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเขียนผลคูณในรูปแบบการบวกนะคะ เด็กๆยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าคะ มาเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ ดินสอสามกลุ่ม กลุ่มละสองแท่ง เขียนในรูปแบบการคูณก็คือ สองคูณสาม เขียนในรูปแบบการบวกค่ะ คือ สอง บวกกันสามครั้ง ดังนั้นนะคะ สามคูณสอง จึงเท่ากับ สอง บวกกันสามครั้งค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หก ค่ะ และ หก ในที่นี้นะคะ เราจะเรียกว่าผลคูณนั่นเองค่ะ คำตอบนะคะก็คือมีดินสอทั้งหมด หก แท่งค่ะ สำหรับการสลับที่ของตัวตั้งและตัวคูณนะคะ การสลับที่ตัวตั้งและตัวคูณ ผลคูณจะเท่าเดิมค่ะ การคูณสามารถสลับที่ระหว่างตัวตั้งกับตัวคูณได้นะคะ เช่น สามคูณสี่ จะเท่ากับ สี่คูณสาม และคำตอบที่ได้ก็คือ สิบสอง ค่ะ เพราะว่า สามคูณสี่ ก็เท่ากับ สิบสอง และ สี่คูณสาม ก็เท่ากับ สิบสอง เช่นกันค่ะ สำหรับการทำโจทย์ปัญหานะคะ อย่างแรกที่เด็กๆต้องทำก็คือทำความเข้าใจกับโจทย์ค่ะ เด็กๆต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง และโจทย์ต้องการทราบอะไรค่ะ ข้อสองค่ะ วางแผนการแก้ปัญหาค่ะ ข้อที่สามนะคะ ปฏิบัติตามแผนค่ะ และข้อที่สี่ก็คือตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาครับ ถ้านักเรียนเรียนจบคลิปนี้แล้วเนี่ย นักเรียนก็จะได้ความรู้ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา และระยะเวลาครับ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน นักเรียนดูโจทย์ปัญหาข้อนี้ครับ ต้นกล้าอายุแปดปี ต้นอ้ออายุสิบสองปี ทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปี จากโจทย์ปัญหานี้ครับนักเรียน โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่า ทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปี ถูกไหมครับ และโจทย์บอกอะไรมาบ้างครับนักเรียน แน่นอนที่สุดครับ อย่างแรกที่โจทย์บอกมาก็คือ ต้นกล้าอายุแปดปีครับ แล้วก็โจทย์ก็บอกมาอีกว่าต้นอ้ออายุสิบสองปีครับ เอ๊ะ นักเรียนครับ ระหว่างต้นกล้ากับต้นอ้อ ใครอายุมากกว่ากันครับ ใช่แล้วครับ ต้นอ้ออายุมากกว่านะครับ ต้นอ้ออายุสิบสองปี นะครับ ต้นกล้าอายุแปดปี แต่โจทย์ถามว่าทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปี นักเรียนจะหาคำตอบข้อนี้ได้อย่างไรครับ ใครจะ อธิบายให้คุณครูฟังได้บ้างไหมครับ ขุนมาช่วยอธิบายครับนักเรียน ขุนบอกว่าก็นำอายุของต้นกล้ากับของต้นอ้อ มารวมกันครับ ก็คือหาคำตอบได้จากแปดบวกสิบสองนั่นเอง โจทย์ปัญหาข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน เราก็สามารถหาได้โดยการนำอายุของทั้งสองคน มาบวกกันครับ แล้วแปดบวกสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ไม่ยากเลยนะครับ นักเรียนก็สามารถหาผลบวกได้ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ คุณครูได้ยินเสียงบอกว่าได้เท่ากับยี่สิบ เก่งมากครับนักเรียน นำแปดบวกกับสองใช่ไหมครับ สิบสอง มีสองอยู่ในหลักหน่วย แล้วก็มีหนึ่งอยู่ในหลักสิบ สิบสอง ก็คือสิบกับสอง นำสองไปบวกกับแปดได้เป็นสิบ แล้วก็รวมกับสิบที่เหลือก็เป็นยี่สิบนั่นเอง ดังนั้น ทั้งสองคน มีอายุรวมกันเท่ากับ ยี่สิบ ปีครับนักเรียน เอ ในการแก้โจทย์ปัญหาเราบอกว่าอย่างไรครับนักเรียนเมื่อได้คำตอบแล้ว อย่าเพิ่งดีใจนะครับ เราควรจะต้องตรวจสอบคำตอบ หรือตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยครับนักเรียน ถ้าเรานำอายุของทั้งสองคนมารวมกัน ผลรวมหรือผลบวกที่ได้ ควรจะต้องมากกว่า สิบสอง ใช่ไหมครับ แล้ว ยี่สิบ มากกว่า สิบสอง ไหมครับนักเรียน ยี่สิบ มากกว่า สิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราหาได้สมเหตุสมผลนั่นเองครับ อย่างที่ใบบัวบอกมา ยี่สิบ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ เพราะถ้านำอายุของทั้งสองคนมารวมกันคำตอบควรจะต้องมากกว่า สิบสอง ซึ่งคำตอบของเราคือ ยี่สิบ มากกว่า สิบสอง ดังนั้นคำตอบนี้จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลครับนักเรียน นี่คือตัวอย่างโจทย์ปัญหาข้อแรกครับนักเรียน ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราไปดูโจทย์ปัญหาข้อที่สองต่อเลยครับนักเรียน โจทย์ข้อนี้ครับนักเรียน แก้วตาใช้เวลาวาดภาพ สามสิบห้า นาที นาลีใช้เวลาวาดภาพ ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบแปด นาที นาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาที หาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน แน่นอนครับแก้วตาเนี่ยวาดภาพใช้เวลา สามสิบห้า นาทีใช่ไหมครับ นาลีใช้เวลาวาดภาพ ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบแปด น้อยกว่า สามสิบห้า แต่โจทย์ถามว่านาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาที สิ่งที่โจทย์ถาม นาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาที ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบให้ได้ โจทย์บอกอะไรมาให้ครับนักเรียน โจทย์บอกมาให้ว่าแก้วตาใช้เวลาวาดภาพ สามสิบห้า นาที ส่วนนาลีใช้เวลาวาดภาพ ยี่สิบแปด นาทีครับ เราเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ยี่สิบแปด น้อยกว่า สามสิบห้า แต่คำถามก็คือว่านาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาที ถ้าคุณครูให้แถบแสดงระยะเวลาของแก้วตาเป็นดังที่นักเรียนเห็นนะครับ เป็นแถบสีฟ้านะครับ แสดงระยะเวลาที่แก้วตาใช้วาดภาพ สามสิบห้า นาที ครูจะถามนักเรียนว่า แล้วแถบแสดงระยะเวลาในการวาดภาพของนาลีจะยาวกว่าหรือสั้นกว่าของแก้วตาครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ ใช่แล้วครับ แถบแสดงระยะเวลาในการวาดภาพของนาลีควรจะสั้นกว่าของแก้วตา เพราะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่านั่นเอง เป็นแบบนี้ครับนักเรียน เก่งมากครับ นี่คือแถบแสดงระยะเวลาของนาลีที่ใช้เวลาวาดภาพ ยี่สิบแปด นาที ซึ่งสั้นกว่าของแก้วตา ส่วนที่ขึ้นสัญลักษณ์ปีกกา มาแบบนี้ครับนักเรียน แสดงอะไรครับนักเรียน นี่คือแสดงระยะเวลาที่แก้วตาใช้เวลาวาดภาพมากกว่านาลีถูกไหมครับหรือพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่าช่วงความยาวตรงนี้ครับที่เป็น เอ่อ เครื่องหมายปีกกาตรงนี้อาจแสดงระยะเวลาที่นาลีใช้วาดภาพน้อยกว่าของแก้วตานั่นเอง คือแบบนี้ครับนักเรียนนะครับ เวลาที่นาลีใช้น้อยกว่าแก้วตา ดังนั้นเราสามารถหาว่านาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาทีได้อย่างไรครับ เราก็คือหาส่วนที่ตรงนี้นั่นเองนะครับที่เป็นเครื่องหมายปีกาตรงนี้ครับว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ ก็คือนำสามสิบห้าลบด้วย ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ ก็คือแทนความยาวในส่วนที่อยู่ตรงเครื่องหมายปีกาตรงนี้นะครับนำสามสิบห้าลบด้วย ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะเท่ากับส่วนที่เป็นเครื่องหมายปีกาตรงนี้นะครับ ดังนั้น สามสิบห้า ลบด้วย ยี่สิบแปด เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน นักเรียนหาผลลบได้ไหมครับ หาได้ หาได้ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน อาจจะใช้วิธีการตั้งลบก็ได้นะครับ ลบทีละหลัก เริ่มจากหลักหน่วย แล้วก็ไปหลักสิบ ซึ่งผลลบที่แก้วตาหามาได้ก็คือเท่ากับเจ็ดนั่นเอง เราจึงได้คำตอบว่านาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตา เจ็ด นาทีนั่นเองครับนักเรียน ยากไหมครับ โจทย์ปัญหาข้อนี้มีคำว่าน้อยกว่านะครับ เข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็สามารถใช้การวาดภาพประกอบนะครับ ใช้แถบแสดงระยะเวลาของแก้วตา กับแถบแสดงระยะเวลาของนาลี แล้วหาส่วนที่สั้นกว่าตรงนี้ครับว่าสั้นกว่าอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็หาได้โดยการนำสามสิบห้า ลบด้วย ยี่สิบแปด นั่นเอง เอ๊ะ แล้วคำตอบที่ได้เนี่ยนักเรียนคิดว่าสมเหตุสมผลไหมครับ นักเรียนทำอย่างไรดีครับ ก็นำส่วนที่เป็น เจ็ด นาทีตรงนี้ครับ รวมกับระยะเวลาที่นาลีใช้วาดภาพ ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบแปด บวกกับ เจ็ด ซึ่งแทนตรงนี้ครับ จะต้องเท่ากับ สามสิบห้า ถูกไหมครับ แล้ว ยี่สิบแปด บวกกับ เจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า ไหมครับ ใช่แล้วครับ ยี่สิบแปด บวก เจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า ดังนั้นคำตอบที่เราหาได้จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง ต้นกล้าก็มาพูดซ้ำอีกทีครับว่า เจ็ด เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะนำระยะเวลาที่วาดภาพน้อยกว่า บวกกับ ระยะเวลาที่นาลีวาดภาพจะเท่ากับระยะเวลาที่แก้วตาวาดภาพนั่นเองซึ่งเจ็ดบวกยี่สิบแปดเท่ากับสามสิบห้านำ ระยะเวลาตรงนี้ครับที่เราหาได้รวมกับระยะเวลาของ ที่นาลีใช้วาดภาพ สองส่วนนี้บวกกันจะต้องเท่ากับสามสิบห้านาทีก็เท่ากับระยะเวลาของ ที่แก้วตาใช้วาดภาพนั่นเองครับ ผ่านไปสองข้อแล้วนะครับนักเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูโจทย์ข้อที่สามกันครับ โจทย์ข้อนี้นิดใช้เวลาอ่านหนังสือสองชั่วโมง แนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิดหนึ่งชั่วโมง แนนใช้เวลาอ่านหนังสือกี่ชั่วโมง โจทย์ถามอะไรครับนักเรียน โจทย์ถามว่า แนนใช้เวลาอ่านหนังสือกี่ชั่วโมงครับ และโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างครับนักเรียน โจทย์บอกมาว่า นิดใช้เวลาอ่านหนังสือ สองชั่วโมง แนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด หนึ่งชั่วโมง คุณครูถามว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่าหรือน้อยกว่าสองชั่วโมงครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ ใช่แล้วครับแนนจะต้องใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่าสองชั่วโมงแน่นอนเพราะเขาบอกว่า แนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด แสดงว่าแนนต้องใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่าสองชั่วโมงเพราะนิดอ่านหนังสือใช้เวลาสองชั่วโมงนั่นเองครับ ถ้าคุณครูกำหนดให้แถบ ที่ปรากฏนี้ฮะแทน ระยะเวลาที่ นิดใช้อ่านหนังสือ นะครับสองชั่วโมงนี่คือแถบแสดงระยะเวลาที่นิดใช้อ่านหนังสือสองชั่วโมง ครูถามว่า ถ้าแนน ใช้เวลาอ่านหนังสือเท่ากับนิด จะเกิดอะไรขึ้นครับ แนนใช้เวลาอ่านหนังสือเท่ากับนิด แถบแสดงระยะเวลาที่แนนใช้อ่านหนังสือจะมีความยาวเท่ากับ แถบที่แสดงระยะเวลาที่นิดอ่านหนังสือถูกไหมครับ เห็นแถบของแนนไหมครับนี่คือ แนนใช้เวลาอ่านหนังสือเท่ากับนิดสองชั่วโมงแต่โจทย์เขาบอกว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิดหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นเราก็ต้องต่อแถบความยาว ของแนนนะครับ ยาวออกไปอีกนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับแบบนี้เพราะเขาบอกว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือ มากกว่านิด หนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นส่วนที่ยาวกว่าตรงนี้ครับก็คือแทนระยะเวลาที่แนนอ่านหนังสือมากกว่านิดหนึ่งชั่วโมงนะครับ อย่างนี้เราหาคำตอบได้ยังไงครับนักเรียน ถ้านักเรียนพิจารณาแถบ แสดงระยะเวลาในการอ่านหนังสือของแนน ก็จะเห็นว่าเราสามารถหาคำตอบได้โดย นำสอง บวกกับหนึ่ง ถูกไหมครับนักเรียน ก็จะแสดงระยะเวลาที่แนนใช้อ่านหนังสือนั่นเอง เราก็หาคำตอบได้แบบไม่ยากเลยใช่ไหมครับว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือสองบวกหนึ่งเท่ากับสามชั่วโมงนั่นเอง และคำตอบนี้สมเหตุสมผลไหมครับนักเรียน สมผลสมเหตุสมผลแน่นอนครับ เพราะเขาบอกแล้วว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด นิดอ่านหนังสือใช้เวลาสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นสามมากกว่าสอง นั่นคือแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด สามมากกว่าสอง จึงเป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผล นะครับ ยากไหมครับ อ่า แก้วตามาย้ำให้อีกทีครับนักเรียน ว่าสามเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้ว เพราะแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด คำตอบจึงควรมากกว่าสองชั่วโมง และสามมากกว่าสองนั่นเองครับนักเรียน ไปดูข้อ ที่สี่ครับ ซึ่งเป็นโจทย์ปัญหาข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับนักเรียน โจทย์ว่าอย่างไรครับ ทาดาออกเดินทางจากบ้านเวลา เจ็ดนาฬิกา ใช้เวลาในการเดินทางไปโรงเรียน สามสิบ นาที ทาดาไปถึงโรงเรียนเวลาใด เอ๊ะนักเรียนครับ โจทย์ข้อนี้ ถามอะไรครับนักเรียน โจทย์ถามว่าทาดาไปถึงโรงเรียน เวลาใด โจทย์กำหนดอะไรมาให้ครับ โจทย์กำหนดมาว่าทาดาออกจากบ้านเนี่ยเวลา เจ็ดนาฬิกา ใช้เวลาไปโรงเรียน สามสิบ นาที สังเกตโจทย์ข้อนี้นะครับนักเรียน สามตัวอย่างที่ผ่านมา คุณครูให้นักเรียนหาระยะเวลา ถูกไหมครับ โจทย์ถามหาระยะเวลา แต่โจทย์ข้อนี้ครับนักเรียน โจทย์ ให้หา เวลาสิ้นสุดของกิจกรรม โดยกำหนดเวลาเริ่มต้นมาให้ แล้วบอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมมาให้ และถามว่าเวลาสิ้นสุดของกิจกรรมคือเวลาใด เวลาเริ่มต้นของกิจกรรมคือ เจ็ดนาฬิกาถูกไหมครับ เวลาระยะเวลาที่กำหนดมาให้คือ สามสิบ นาที แล้วไปสิ้นสุดที่เวลาใดครับนักเรียน เราจะหาคำตอบนี้ได้อย่างไรครับ นักเรียนพิจารณารูปนาฬิกาต่อไปนี้ครับ รูปนาฬิกา นี้แสดงเวลาเริ่มต้น ใช่ไหมครับ ที่ดาดาออกเดินทางจากบ้าน ก็คือเวลา เจ็ดนาฬิกานั่นเอง แล้วใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียนกี่นาทีครับ สามสิบ นาที เราใช้รูปนาฬิกาช่วยในการหาคำตอบได้ไหมครับ ได้นะครับนักเรียน ใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียน สามสิบ นาที เราก็มาลอง นับช่วง ทีละห้านาทีของเข็มยาวนะครับลองดูว่าถ้าเข็มยาวเคลื่อนไป สามสิบนาทีเข็มยาวจะอยู่ใน ตรงกับตัวเลขอะไรนะครับ เริ่มเลยนะครับนักเรียน สิบสอง ถ้าเข็มยาวเคลื่อนมาที่ตัวเลขหนึ่งก็ใช้เวลาห้านาทีใช่ไหมครับครูก็จะเริ่มนับแล้วนะครับ จากสิบสองไปหนึ่งก็เป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เข็มยาวเคลื่อนไปตรงกับตัวเลขหก แสดงว่าณเวลาที่ธาดาไปถึงโรงเรียนเข็มยาวจะเคลื่อนมาตรงกับ ตัวเลขหกนั่นเอง เข็มสั้นของเราก็ยังอยู่ที่ระหว่างตัวเลขเจ็ดกับตัวเลขแปดอยู่ใช่ไหมครับเพราะเข็มยาวของเราเคลื่อนไปไม่ถึงหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นเข็มสั้นของเราก็จะเคลื่อนขยับไปหาตัวเลขแปดยังไม่เลยตัวเลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงอยู่ระหว่าง เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกานั่นเองแต่เรารู้แล้วว่าเข็มยาวของเราอยู่ที่ ตัวเลขหกใช่ไหมครับเข็มยาวอยู่ที่ตัวเลขหก เข็มสั้นอยู่ระหว่างตัวเลขเจ็ดกับตัวเลขแปดแสดงเวลาใดครับ ใช่แล้วครับ แสดงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเอง นี่ครับ ถูกไหมครับนักเรียนเข็มสั้นของเราอยู่ระหว่างตัวเลขเจ็ดกับตัวเลขแปดแล้วก็เข็มยาวของเราเคลื่อนมาอยู่ที่ตัวเลขหกอย่างที่คุณครูอธิบายไปแล้วซึ่งณเวลาตรงนี้ครับคือ เจ็ดนาฬิกา สามสิบนาที นะครับเราจึงได้คำตอบว่า ธาดาไปถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองโจทย์ข้อนี้ยากไหมครับนักเรียน โจทย์กำหนดเวลาเริ่มต้นให้ โจทย์กำหนดระยะเวลามาให้หา เวลาณที่สิ้นสุดกิจกรรมนั่นเองครับนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับและโจทย์ข้อนี้เราสามารถใช้รูปนาฬิกาช่วยในการหาคำตอบได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน หลังจากที่เรียนจบเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาแล้ว นักเรียนได้ข้อสรุปว่าอย่างไรครับ ใช่แล้วครับการแก้โจทย์ปัญหาเราสามารถทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจกับปัญหาให้ดีครับ หาว่าโจทย์ กำหนดอะไรมาให้ โจทย์ถามอะไร นะครับแล้วก็วางแผนแก้ปัญหานะครับอาจจะใช้รูปนาฬิกานะครับ ช่วยในการหาคำตอบได้หรือใช้การวาดรูปอย่างที่คุณครูวาดแถบ แสดงระยะเวลาใช้เป็นแถบแสดงระยะเวลาออกมานะครับช่วยในการวางแผนแก้ปัญหาเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรก็ดำเนินการหาคำตอบนะครับตามแผนที่วางไว้เมื่อได้คำตอบแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วย นะครับ เท่านี้เองครับนักเรียนนักเรียนก็จะสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาได้ อย่าลืมนะครับนักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับจะได้เก่งคณิตศาสตร์กันทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยว teacher จะขออธิบายเพิ่มนะคะ เกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในข้อนี้กันเลยนะคะ วันนี้นุ่นมีอายุครบ สิบเจ็ด ปี เมื่อ หก ปีก่อนนุ่นมีอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ สามารถเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ได้ก็คือ สิบเจ็ด ลบ หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ให้เด็กเขียนคำว่าวิธีทำและลอกโจทย์ลงมาเลยค่ะ วันนี้นุ่นมีอายุครบ สิบเจ็ด ปี เมื่อ หก ปีก่อน นุ่นมีอายุเท่าไหร่อ่ะ เด็กๆ สิบเจ็ด ลบ หก เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เท่ากับ สิบเอ็ด นั่นเอง มาจากไหน มาจาก เจ็ด ลบ หก เหลือ หนึ่ง ค่ะ และ หนึ่ง ไม่มีตัวลบด้วยก็ดึงลงมาเลย ดังนั้นนะคะ คำตอบของเราในข้อนี้จะเท่ากับ สิบเอ็ด ปีนั่นเองค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ทำการบ้านให้เรียบร้อยสะอาดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ภาคเรียนต่อไปนะคะ ขอให้เด็กๆโชคดีในการสอบค่ะ